โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server AdaindZ นะครับทุกคนแม่เซิร์ฟนี้ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่น่าจะใช่ทุกคน AdaindZ นะครับผมทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมก็เป็นแนวของ rare นะครับทุกคนนี่ครับจะเป็นแบบว่าเซต50 กับ 300 นะครับผมนี่คือโปรโมชั่นหลักนะครับเติมก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือนี่ครับสมัครใหม่ก็จะได้ของตามนี้นะครับก็คือตัวละครโจ๊กเกอร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือตัวละครที่สมัครใหม่นะครับพอกันแล้วทุกคนเนี่ยสามารถมีตัวละครนี้ได้นะครับและอย่างนึงคือคนถามว่าแล้วมีของตามมาสำหรับคนดูคลิปให้ลองเล่นฟรีๆไหมครับบอกเลยว่ามีแน่นอนและอยู่ได้ด้วยครับเพราะว่าใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมรับโปรโมชั่น 1,000 บาทฟรี ฟังไม่ผิดครับทุกคนเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับตามมารับโปรโมชั่น 1,000 บาทฟรีพอกันแล้วผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟ AdaindZ เซิร์ฟนี้นะครับทุกคนโอเคตามมาก็เอาของไปเลยและอย่างหนึ่งคือวันนี้ถ้าผมพูดติดๆขัดๆหรือแบบว่าพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพอดีมันบังเอิญบังเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือร้อนในขึ้นลิ้นกูไอ้จัดนั่นแหละเวรกรรมนะครับด่าคนอื่นเยอะนะฮะเล่นกากแล้วปากแซบมาเยอะไง เวรกรรมมันเข้าตัวกูแล้วทุกคนนะครับแม่บอกเลยว่าไม่เป็นไรครับถึงแม้จะเป็นร้อนในผมก็จะพูดมากเหมือนเดิมแต่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดแล้วก็เจ็บๆหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเซิร์ฟนี่นะครับจะมี trick ในการเล่นด้วยนะครับทุกคนรู้สึกว่าเนี่ย วิธีการขึ้นตึกทุกคนดูดิครับนี่วิธีขึ้นตรงขึ้นตึกนี่ต้องขึ้นแบบนี้นะครับนี่ขึ้นมาช่องตรงแอร์นะฮะขึ้นบันไดไม่ได้ครับทุกคนก็ดูเป็น trick เอาไว้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะฮะไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นเพราะว่าเซิร์ฟอื่นนี่คือแบบปีนบันไดแดงแต่แรกได้เลยแต่นี่คือต้องขึ้นตรงแอร์นะครับเดี๋ยวจะไปลองดูว่าจริงหรือเปล่านะครับมาดูซิมีคนหรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟอะไรมั่งเซิร์ฟฟาร์มยังไม่มีนะครับแล้วก็เซิร์ฟธรรมดา5 คนเซิร์ฟ downtown หวังว่าจะมีตึกให้ผมลองปีนนะทุกคนนะครับไปครับทุกคน แล้วอย่างหนึ่งถ้าใครปรับจอเต็ม full screen ไม่ได้เนี่ยไอ้จอเล็กไม่ได้ก็ไปกดที่ document นะครับแล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็เข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะครับผมปรับเป็นแบบว่าไอเนี่ย ปรับ full screen ให้เป็นเลข0นะครับทุกคนโอเคนะถ้าใครแบบว่าอาจจะสงสัยว่าทำไมปรับเป็นจอ Windows ไม่ได้นะครับ เพราะผมปรับได้ไง เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะอ๋อผมรู้ละทำไมผมไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ safe zone เหรอ ถามจริง ผมว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟบวกกันเลยว่ะไม่ใช่ safe zone หรอกทุกคนว่าแล้วคือเดี๋ยวผมขอตายก่อนรอบนึง โอ้โหทุกคนเชียร์ละไอ้ที่นี่ไม่ใช่ safe zone นี่ทุกคนไหมนี่วิธีขึ้นตึกนะครับเขาโดดกันผ่านช่องแอร์กันแล้วโดดยังไงให้สูงอ่ะ เพิ่งนะ เขาโดดยังไงให้สูงอ่ะอ๋อมันมีแอร์แอบไปขั้นไปนะครับทุกคน ตอนนี้คือบอกแล้วผมไปเปิดเสียงก่อนเหมือนแบบว่าเซิร์ฟนี้มันซอสมันแบบไม่ได้เป็นตัวเก่าแล้วไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นเพราะว่าขนาดปรับจอเนี่ยผมยังต้องปรับ ใน Notepad เลยแล้วก็อันนี้เสียงเนี่ย ผมจะเลือกยังไงให้มันตรงวะทุกคน ชิบหายแล้วถ้าคลิปนี้ไม่มีเสียงนี่ก็บันเทิงเลยนะฟังกูบ่นอย่างเดียวเนี่ยนะครับ พอปรับใหม่นี่ผมไม่มั่นใจว่ะปรับเสียงปรับยังไงวะท่านผู้ชม นะครับ ปรับเสียง ซาวมีไหมเอ่ยซาว มันไม่น่าเกี่ยวทุกคนแต่ผมว่านะ มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน เนี่ย ผมต้องเอาเป็นอันไหนสักอันหนึ่งนะครับเพราะแล้วผมลองไปดีแล้วกันอะขอให้กูได้ยินเสียงพออะบอกเลยว่า ผมไม่ต้อง เอ้าเฮียละ ผมไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้องพูดได้ขอแค่ได้ฟังเสียงปืนพอ ขอ <laughs> ตอนนี้ปัญหาครับผมปัญหาผมไม่ได้ยินเสียงทุกคน ยังไม่ได้ยินเสียงเหมือนเดิมทุกคนชิบหายละ อ่อนไอ้เหี้ยกูยังไม่เล่นเลยให้มึงบอกว่ากูอ่อนไม่แต่ถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้ยินเสียงไม่เป็นไรผมมีวิธีแก้อยู่ผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้ยินเสียงจริงอ่ะกูคงต้อง คงต้องขอเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดเพลงไปเล่นไปทุกคนแก้เหงานะครับก็ไม่รู้ว่าวิธีแก้เสียงยังไงก็ลองถามแอดมินดูแล้วกันนะครับแค่เปิดเสียงปิดเสียงไงผมทำไม่ได้วะ หรือว่าจะไปที่คอมผมคนเดียวก็ไม่รู้นะไอ้สัตว์ แต่ว่านะเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่และซอสที่เหมือนจะแบบ น่าจะเป็นซอสเก่าแหละไม่แบบหรอกน่าจะเป็นซอสเก่าเลยทุกคนแบบเก่าแบบเมื่อคืนที่พริกขี้หนูอะไรเงี้ยไม่ใช่คนละซอสไอ้เหี้ยดูดิทุกคน นะครับ อ่ะถ้าไม่ได้จริงกูคงต้องเปิดเพลงกันเนาะทุกคนโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมบอกเลยผมบ่ซีเรียสนะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวกูเปิดเพลงไปเล่นไปให้ดูว่าบอกเลยว่าไม่ได้เปิดนานแล้วนะแบบเปิดเพลงไปเล่นไปที่สมัยก่อนนะทุกคนแบบขายไข่วันละฟองวันละฟองสองฟองแหละไอ้เหี้ยแต่โอเค ดิสออกมามีโปรเทคนะครับทุกคนวันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่ไม่มีเสียงเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องคิดจังไดนะครับทุกคนสำหรับการทำให้มีเสียง มาเดี๋ยวกูเปิดเพลงไปเพื่อไม่ให้มันเงียบแล้วกันแบบเป็นแบบจุนเจือสมาธินะครับทุกคนโอเคป่ะมากูจัดของเลยแล้วกันเมื่อกี้เห็นพวกเองมาเล่นลูฟี่กันอยู่ใช่ไหมผมเล่นลูฟี่ก่อนก็ได้นะครับทุกคนแต่ตอนนี้คือ ยาแม็กบังเกอร์กูมีพอไหมใช่ไหมโอเคแต่รู้สึกว่าบังเกอร์ไม่มีนะต้องไปกดซื้อเอา โอ้แล้วในขั้นที่หนึ่งมาแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นกระเป๋าที่มันเปลี่ยนหน้านี้ได้ไหมเอ่ยน่าจะได้ป่ะซอสเก่าเงี้ย ไม่ได้ว่ะไอสัตว์อุตส่าห์อวย อวยเอ้ยนะครับไม่ได้ แล้วก็ใส่ไปเซ็ตลูฟี่เข้าไปบอกเลยว่าเดี๋ยวเจอกันพวกเมื่อกี้รู้สึกว่ามันอยู่เป็นแก๊งด้วยทุกคนชิบหายแล้วมาทำเป็นโดดตึกชงโดดตึกโชว์คิดว่ากูไม่อ่านหน้ากลุ่มเลยสิ <laughs> กูอ่าน อันนี้มันคือปืนอะไรทุกคน อาซิมอฟผมไม่รู้นะพูดตรงเลยว่ามันใช้กระสุนเหี้ยอะไรไอสัตว์เอ้ยกูจะเอากันดีเนี่ยกระสุนซีแม็กออกเนี่ยปืนกลโอเคโอเครู้แล้วเป็นปืนกลเฮ้ยมันเป็นแนวผสมผสานกลกับสไนเหรอทุกคนใช่ไหมน่าใช่ครับแต่หลักๆคือเป็นแนวออกทางกลป่ะนะอันนี้ก็เป็นกลเห็นไหมทุกคนเอาว่ะเป็นแนวกลนี่ว่ะเป็นเขาเรียกว่าแนวอะไรครับใครเคยเล่นแนวแบบประมาณนี้ช่วยบอกทีครับว่าแนวเนี้ยมันเป็นแนวเซิร์ฟอะไรครับทุกคนเพราะว่าสมัยนั้นผมไม่ค่อยได้เล่นแนวเนี้ยทุกคนแล้วก็เซิร์ฟนี้ไม่มีบังเกอร์นะครับทุกคนเป็นแนวเขาเรียกว่าแนวอะไรอ่ะบอกเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมสงสัยอยากรู้จริงนะครับ เอาว่ะกูจะซื้อเปล่าน้ำคุยในสัตว์แต่ก็ไปหาในเซิร์ฟเอา ก็คือเซิร์ฟนี้ไม่มีบังเกอร์เลยครับยิงวัดกันเลยไปหาทุกคนกูลงเลยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันผมเปิดเพลงก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้ขอแบบเอาเพลงแบบแรปแบบ ห่างไกลลิขสิทธิ์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคน มาไอสัตว์เจอกัน มา ทุกคนอยู่ไหนวะ โอ้ยดังไปเฮ้ยไอ้เหี้ยคนไม่ดังบับเดี๋ยวสมาธิไม่มีสมาธิหลุด มาทุกคนพร้อมแล้ว เจอกันนั่นแหละบอกให้ได้เจอกัน มันอยู่ไหนไม่รู้ทุกคนผมว่าโอ้โหปาระเบิดล่ออย่างนี้ ชัดแล้วล่ะมึงอยู่ไหนกันอะชัดแล้วไอ้เหี้ย แต่ถ้าพวกเด็กไม่หมดก็ยิงไม่ได้นะครับ มันยิงกันอยู่ทุกคน เซตซ่าบอทคือเซตอะไรเอาเซตแจก ก็คือเซตกากนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ตามผมมา เอาวะภาพมันแบบโทนมืดๆนะครับ มาแม่ โอ้โห300ป่ะนะ แม่นแล้ว300 300มาดิครับมาดิครับโอ้โหมี5คนแสดงว่าไอ้พวก5คนนี้อาจจะเป็นแบบว่าคนที่แบบอยากลองแนวแปลกๆหรือว่าจะเป็นขาประจำแนวนี้อยู่แล้ววะทุกคน ชิบหายละ ซีแม็กเหรอ ไอ้เฮีย พ่อมึงตายยิวเอามาผิดแม็ก เฮียจริง ไอ้เฮียนี่ก็เอามาผิดแม็กเหมือนกันเอา มีคนตีมาเข้าก็เข้าเอาเข้าก็เข้า เอากดผิด เอาอะไรครับเนี่ยเอาไอ้เฮียงงหมดแล้ว เดี๋ยวขอซื้อแม็กก่อนมานึงไอ้เฮีย ขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อยวัยรุ่น วัยรุ่นโอ้ยดูอุปกรณ์ทุกคนว่ากูตายฟรี อ่ะก็ได้มาแป๊บนึงนะ60 กว่านัดทุกคนพอป้องกันตัวได้นะครับ โอ้โหไอ้เหี้ย อ๋อลูกบอลไวเหรอ มาดิครับมาดิครับลูกบอลไวเอาดิเอาว่ะเป็นแนวมันเป็นแนวยุคเก่าดูก็รู้เป็นแนวยุคเก่าทุกคนแต่ผมแบบอะไรคือ เอ้ยปุ๊บมาเฮ้ยเออไอ้เหี้ยแม็กไม่มีสัตว์เออเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูนี่แป๊บนึงเดี๋ยวกูมาเพื่อน แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้ โอ้มีคนออกตีคนหนึ่งครับ ไม่รู้ออกตีแตกเดี๋ยวกูไปเอาแม็กก่อนเอาผิดไอ้เหี้ยกูก็ว่าอายุทำไมซีแม็กไม่สองอันนะครับ <laughs> ดูโง่ไปเลยคลิปนี้ เจอกันบอกเลยว่าเจอกัน แม่งผมก็ว่าอยู่มันมีอะไรแบบมีแบบเงี้ยนงำนะทุกคนมันมีเงี้ยนงำนะครับ มาอุ้ยถ้าเปิดเสียงน่าจะแบบดูมันน่าดูแบบดูได้แบบอารมณ์คลาสสิกอะทุกคนยังไงก็ลองโพสต์ถามแอดมินดูด้วยกันนะครับว่าปรับเสียงยังไงถ้าใครเป็นเหมือนผมนะถ้าใครเป็นเหมือนผมนะ ไม่สัตว์ลุกกันลุกนั่งลุกนั่งว่ะ มันเป็นแนวของแล้วแนวอะไรวะจะแนวโคม่าก็ไม่ใช่โคม่าเป็นมันลุกนั่งไวแต่มันเป็นแบบว่า reset ไงแบบกด reset ปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก หรือจะเป็นแนวโคม่าไว้สัตว์เฮียละทุกคน มันมีกด reset ทุกคน ชิบหายงั้นเซตนี้ไม่ต้องใช้ยาดิใช่ป่ะ แอดมินอับกูแบบนี้กูก็ตายดิเฮีย อ้าวไม่ใช่ป่ะมันใช่ reset ไหมทุกคนใช่ reset ไหมไม่ใช่ reset ใช่ไหมโอเคไม่ใช่ reset เนาะหรือเปล่าหรือเปล่าหรือจะ reset เลยถ้า reset นี่กูตายหรอกหรือว่าเพราะผมไม่มี macro นะครับ มันคล้ายโคม่าทุกคน พูดตรงเลยนะโคม่าไปไหนสัตว์โคม่าตอนอาการกูเนี่ย ไอ้เหี้ยไปนะพูดเลยนะพูดเลยนะว่าถ้าเป็นแนวโคม่าซีเนี่ยมันเป็นแนวที่ผมมีปมตั้งแต่เด็กผมเคยพยายามลองเล่นช่วงนั้นตังก็ไม่มีมากแล้วก็สมัยนั้นนะเซิร์ฟโคม่ามาเซตหนึ่งอ่ะหัวตัวปืนกีตาร์เนี่ยเซตละ50กูซื้อมา2เซตแตกไม่พักเลยทุกคนก็เลยเลิกเลยนะครับเพราะกูสู้เขาไม่ได้นะครับ ใช่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้แนว reset ปะเนี่ยเหรอทุกคนใครรู้ช่วยบอกทีแล้วกันนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยเล่นสมัยก่อนแต่ผมก็พอจะรู้แนวนะทุกคนไอ้เหี้ย ไอ้สัส เล่นกูแล้ว พอกันแล้วอย่าเพิ่งไปคิดเลยครับว่าผมจะเล่นเซต50หรือ300เลยมันต้อง50ก่อนอยู่แล้วนะครับ ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าแนวโคม่าหรือเปล่าแต่อาการกูเนี่ยเข้าขั้นโคม่าแล้วทุกคนเฮ้ยเพลงนี้ก็แรงไปลิขสิทธิ์อะฮัลโหลโอ้โหเย็ดเก้ กูท้อเลยทุกคน ผมจะลองเล่นแบบไม่ reset ดูนะถ้าเล่นได้ก็คือก็ได้แหละนะครับ กระเป๋าอะไรกระเป๋าเอาใหม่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 แต่มันมีกด EQ ไว้เพื่ออะไรอะเพื่ออะไรใช่ไหมมันคุ้นๆอะคุ้นๆใช่ไหมทุกคนรู้ใช่ไหมมันเหมือนอะไรเหมือนแนว reset ไงท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยใช่ไหมเนี่ยมันมีไว้ทำไมอะ reset อะกูเล่นเมาส์เร็วใช่ไหมฮัลโหลปึ๊บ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 เดี๋ยวกดทิ้งอีกตอนเด็กกูเคยแล้วกดทิ้งได้เคยกดทิ้งอยู่ ว่าน่าใช่แหละทุกคนโคม่าปะ ไอ้เหี้ยมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ protect กูนานเหลือเกินไอ้เหี้ย โอ้โหใส่กูแล้วใส่กูแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่า reset ช่วยเทอมเนี้ย ขอทำเข้าใจก่อนไม่นึง ฮึบปึ๊บปะฮึบปะฮึบปะฮึบปะ ฮึบฮึบ โอ้โหมันโดดมันจะติดอะไรอยู่นะครับทุกคนไอ้ลินก็พันอีกเก็ตแม่ โอ้ทุกคนผมจะลองไม่ reset ดูนะครับมันจะได้ป่ะนะไอ้เหี้ย ถ้าผมยิงมันเยอะๆแล้วไม่ปั๊มยาเนี่ยคือ reset ชัวร์นะครับ กู300 300ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ ตาย มา ผมไม่รู้นะ ว่ามันใช่แนว reset หรือเปล่าแต่ผมจะไม่ reset แล้วกันนะครับอย่างนั้นก็คือยังพอจุกได้มาได้เวลาเล่น300ท่านผู้ชมเจอกัน ถึงแม้กูสู้ไม่ได้แต่กูก็ได้อยู่แล้วแบบแบบยังพอจุกได้อยู่ เพราะว่าตอนผมที่ผมเคยเล่นโคม่าแล้วผมมีปมอ่ะคือผมโดนไม่กี่เม็ดผมตายเลยนะแต่อันนี้คือมันไม่ได้ไม่กี่เม็ดตายไงมันพอวิ่งจุกหนีได้นะเห็นไหมขนาดผมไม่แบบไม่ได้กด reset นะพอแล้วคิดว่าคิดในแง่ดีคงไม่ใช่แนวโคม่าหรอกอาจจะเป็นแนวที่กูไม่เคยเล่นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรอวยตัวเองเลยไปครับทุกคน ไปครับ เจอกัน มา เจอกันไอสัตว์ทำมีเคได้ไหมทุกคน ผสมซอสยกใหม่ไม่ได้ทุกคนโอ้โหก็เป็นแบบซอสยุคเก่าของจริง โอ้พ่อมึงนะไอ้เหี้ยแม็กสตาร์แดก ไอ้เหี้ยกูนิดเลยสัตว์มันใช้แม็ก30นะครับปืน300ใช้แม็ก ใช้ซีแม็กไม่ได้นะครับโอ้โหทุกคนก็ศึกษาดูดีจากคลิปผมแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องผิดพลาดเหมือนผมนะฮะแต่เสริมนี่มันดีที่ว่า protect มันนานแล้วก็ถ้า protect ไม่หมดก็ยิงไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับคนที่แบบยิงไปแล้ว มันเป็นแนวอะไรว่าใครช่ำชองใครชำนาญช่วยบอกผมที แล้วทำไมแอดไม่ให้แม็กผมมาวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อาจจะใช้ซีแม็กได้แต่ผมลืมมาแม็กมาปะทุกคนใช่ไหม ผมซื้อเผื่อแล้วกันผมไม่อยากจะแบบจะเสี่ยงอ่ะกูซื้อ30ไปแล้วกัน แม่ง ถ้าผมว่ามันได้ใช้ซีแม็กได้แหละแต่เมื่อกี้ผมลืมแม็กไปนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเขินเลยกูเขินเลยไอ้เหี้ย เข้าใจทุกคนผมผู้เล่นใหม่ไม่มีใครรู้แต่เกิดใช่ไหมล่ะจะบ้าบอคอละครัง ไอ้เหี้ยพูดซะลืมไปเลยบิลลอนในนะครับแต่บอกเลยว่าผมพูดทุกคำเนี่ยผมเจ็บมากอะนะ ผมเจ็บจริงๆอ่ะใช้ได้ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่ ขอสักคิวหนึ่งเถอะเมื่อกี้ได้ไปคิวหนึ่งเซซ่าบอทแต่ขอแบบเซต50ขึ้นไปสักเซตหนึ่งดิเฮ้ยผมไปลอง step การปีนนี่หว่าระหว่างนี้ ไปลองปีนห้องแดงโชว์สักหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้คนจาก5มาเป็น7แล้วนะครับ เดี๋ยวปีนโชว์เด็กมาหน่อยไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ห้องบันไดแดงไอ้เหี้ยเย็ดแม่เหรอจะจัดกูเนี่ยนะครับ มาดิมาดิล่ะ มาดิล่ะ โหมึงเล่นแบบไม่กลัวเซตกูนี่คือแบบมันมีเงื่อนงำนะว่า ลุมกูแล้วลุมกูแตกโอ้โหแตกไวชิบหายเลยทุกคน อยากจะฟังมันพูดจังว่าแบบอะไรยังไง นะครับ โหนะคือผมบอกเลยยังไงแนวนี้ก็ไม่ใช่แนวผมแต่ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ใช่แนวผมแต่ผมก็ได้บอกว่าเซิร์ฟมันไม่ดีนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ย จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ว่าไม่ใช่แนวผมผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือใช้คำว่าผมแทบไม่เคยเล่นเลยมากกว่านะครับทุกคนผมเลยจริงแบบว่ารู้สึกแบบ feeling ไม่กู๊ดโอ้โหทุกคน กูเหลือเซตสุดท้ายละพอแล้วรอบนี้กูต้องเล่นให้ดีดีนะครับเป็นไม่ได้แล้วคนนะครับเจอกันหน่อยวะ ฮัลโหลไอ้เหี้ย มึงทำกูเกินไปอะคือแบบใส่กูไม่พักใส่กูไม่พักเลยกูจะขึ้นมึงเอากูลง มาทุกคนตาสุดท้าย เมื่อกี้ติดมันจะหาห้องบันไดแดงเพื่อปีนขึ้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมก็มีแค่2เซตนะทุกคนพอแล้วคือใช้ให้คุ้มนะครับ แต่ตามโปรมาโปรพันได้4เซตนะทุกคน สรุปคือคนดูมึงตามมามึงได้เยอะกว่าเนี่ยกูนี่กูอยู่แล้วกูไม่ได้ตามมากูได้แค่เซตเดียวไอ้เหี้ย พวกมึงนี่ได้เยอะกูอีกนะกูบอกเลย พวกมึงได้เยอะกูแค่แหละ นะครับ เนี่ยขึ้นตรงนี้เหรอ ขึ้นตรงนี้เหรอ ขึ้นไหนวะ อ๋อมันต้องขึ้นบนแบบนี้ป่ะยังก็เหยียบแอร์บนสูงกว่านี้ใช่ไหม ใช่ไหมเหอะไม่รู้กูขึ้นอย่างไรเฮีย เฮ้ยขึ้นยังไงอะขึ้นตรงแอร์ กูไม่เข้าใจอยู่ดี ไอ้เฮียไปศึกษาดูคลิปวิธีขึ้นบันไดให้ดีด้วยกันกูไม่ศึกษาอะไรเฮีย เย็ดแม่เกือบแตกไอ้สัตว์2-1 2-1แตกไอ้เฮียอะไรโอ้โห อ่ะมึงไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์เกมแต่คนดู ได้ยินเสียงกูแน่นอนคือกูหงุดหงิดว่ะแต่เขาดูไม่ดีขึ้นตึกนี่อะไอ้เฮียกูต้องมานั่งดูเลยจริงๆเนี่ยกูไม่เคยคิดกูนั่งดูนะฮัลโหล300กูไม่เล่นเลยพ่อกูตายติดโดนติดนี่นั่นแหละอะ กูเปิดคลิปดูด้วยอะยัดแม่ เมื่อกี้บันไดแดงก็ขึ้นไม่ได้ทุกคน อีกรอบดิอะ เรื่องของมึงไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้นตึกแล้วพ่อมึงตายทุกคนฟังกูไว้300กูหมดกูเสียฟรีเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะบันไดไอ้เหี้ยนี่ไงสัตว์ เย็ดแม่นี่เราได้จริงไหมเนี่ยผมขอระบายแล้วก็คือกูก็อยากทำความรู้จักกับเซิร์ฟกับแนวนี้มึงก็ขยันลุมจริงๆไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นเลยสัตว์เซ็ตหมดแล้วด้วย300ยุดหงิดไอ้เหี้ยตามกูมามึงได้4เซตกูทำคลิปกูมีแค่2เซตจะบ้าเอาอะไรมาคิด ไม่ได้ว่าใครนะเย็ดแม่ ร้อนกูร้อนร้อนจริงไม่ได้โม้ นะครับ มาไอ้เหี้ยขอบอกเลยว่าไอ้สัตว์ขอนะ มา50.50เอามันย้ายเซิร์ฟกันทุกคนเหมือนมันจะนัดกันย้ายเซิร์ฟนะครับ ไม่รู้อะ พอแล้วถ้าไม่มีใครกูก็ step บันไดแดงก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยมาดิกูจะขึ้นให้ได้เลยดิอะ กูดูคลิปมาละ มันไม่ขึ้นไม่ได้อะลองดิอะมันเมื่อกี้เขาไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ชั้นนี้นะครับ อ้าว ก็ได้นี่ นี่ได้ก็เฮียแล้วมันติดทุกคน สรุปคือ พอเข้าใจละ ขึ้นแต่ชั้นหนึ่งไม่ได้นะครับ มันเป็นการขึ้นตึกที่ลึกลับมากเซิร์ฟนี้นะครับ ดอกผาพ่อบอกยิวไอ้เหี้ย อย่าลืมนะครับใครรู้เกี่ยวกับเซิร์ฟนี้ก็ คอมเมนต์มาผมทีตอนแรกผมก็ไม่ได้ถามแอดมินไงจริงๆคือผมผิดพลาดอะไรที่ผมไม่ได้ถามแอดมินแล้วก็คิดว่า คงจะเป็นแนวแบบ ปกติเลยนะเป็นแนวแบบปืนกลเลยนะแบบที่ไหนได้เฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่เคยเลยพี่ ดิสเลยไปหาเซิร์ฟอื่น อ่ะกูลองขึ้นดูก่อนดิอ่ะบันไดแดง อ้าว พ่อมึงสิ้นใจไปเถอะไปไหนก็ไปกูลองขึ้นตึกก่อน ไอ้เหี้ยกูตอนนี้เป้าหมายกูจะลองขึ้นบันไดแดงให้ได้ โอ้เหี้ยกูท้อจริง กูท้อมากนะครับ เดี๋ยวไปหาเซิร์ฟอื่นเดี๋ยวตามไปกูบอกให้ได้เดี๋ยวกูตามไป แม่งตบกูแบบเสิร์ฟเซตกูหมดแล้วด้วยประเด็นคือเซตกูหมดไงประเด็น อยากรู้ว่ากูทำอะไรไม่ถูกตรงไหนอ่ะ ชั้นนี้ใช่ไหมชั้นเดียวกันใช่ไหมนะโหล อันนี้ก่อนนะ โอเคลิขสิทธิ์ไปนึงผมขอสมาธิในการขึ้นตึกก่อนก็ชั้นนี้แหละทุกคน ขึ้นตรงชั้นนี้แหละที่ขึ้นเมื่อกี้ แต่ตอนต้นคลิปมันก็โดดโชว์กูไปคนหนึ่งนะ มึงฟังกู กูจะไม่ขึ้นตึกแล้วไอ้เหี้ยบันไดแดงอ่ะกูไม่ขึ้นละพ่อมึงตายใครจะขึ้นก็ขึ้นกูไม่ขึ้น ยังไงใครอยากรู้อะไรก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วกันนะครับ อ่านไว้แล้วกันแล้วก็ดูคลิปแล้วกันคลิปมีคลิปปลากรอบแต่กูทำตามปลากรอบไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะกรอบเป็นปลาเนี่ยกูร้อนไหมกูไม่กูจะเป็นปลากรอบไปแล้วกูบอกเลยไอ้เหี้ย ยัดแม่คนดูอาจจะขำสนุกชอบใจ ถ้ามึงรู้ว่ากูคิดอะไรอยู่มึงจะไม่พูดคำนี้นะครับ มาสักหน่อยว่ากูอย่างนั้นคลิปนี้ก็ยังดีกว่าบางเซิร์ฟที่กูไม่เคยยิงใครแตกอย่างน้อยเซิร์ฟที่ผมก็ยิงคนแตกเนี่ยมันเริ่มชัดแล้วไอสัตว์มันชัดแล้ว มันเริ่มชัดแล้วไอ้เหี้ย แบบนี้โคม่าซีชัดๆไอสัตว์ ใช่แล้วและอาการกูโคม่าเช่นกันทุกคนสรุปคือมันน่าจะใช่อย่างที่ผมคิดครับมันคือแนวโคม่าเพราะแล้วคือเล่นเมาส์เร็ว reset reset ฮึบ ฮึบ เมาส์เร็ว reset ฮึบฮึบ เมาส์เร็ว reset ฮึบ ฮึบเมาส์เร็ว reset ฮึบ ฮึบเมาส์เร็ว reset ฮึบ ฮึบฝึกไว้ก่อนฮึบ ไอ้เหี้ยกดไม่ถูกทุกคน แต่ถ้าเมาส์เร็วผมก็เล็งไม่ถนัดนะทุกคนเข้าใจปะ ฮึบฝึกก่อนฝึกก่อน แต่เมื่อกี้ผมกด reset ต่อหน้ามันทำไมผมยิงเลือดผมลดวะ อ่ะกูฝึกก่อนอ่ะกูฝึกก่อนอ่ะกูไม่เคยพยายามเซิร์ฟไหนมาก่อนเลยอ่ะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่กูพยายาม กูจะบอกว่ากูกำลังฝึกอยู่ พ่อมึงตายนะขยันยิงซ้ำศพมึงเก่งมากมั้งไอ้เหี้ย คุยหัวร้อนเลยเดี๋ยวกูปิดคลิปแม่งเลยไหมไม่ต้องเล่นกันหรอกคลิปนี้ก็แค่นี้พอกูบอกเลยนะ ไอ้เหี้ย ฝึกอยู่ไอ้เช็ดแม่ ไม่ได้เก่งมึงไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้มึงแค่มาก่อนมึงแค่รู้เยอะกูไม่รู้อะไรเลยไอ้สัตว์กูไม่มีพื้นฐานไอ้เด็กเหี้ยเย็ดแม่ทำกูร้อนนะกูบอกให้ทำกูร้อนนะไอ้สัตว์ ไม่ร้อนกับมึงแหละไอ้เหี้ยกูร้อนกับกูด้วยแหละคือแบบ อะไรครับเนี่ยมี300แค่2เซตด้วยประเด็นคือไม่ทันได้ลองยิงอะไรเลย300เนี่ย ว่าไม่ไหวกูว่าจะฝืนผมจะลองดีว่าถ้าเป็นแนว reset จริงทำไมตอนแรกผม reset แล้วทำไมผมโดนยิงเข้าวะหรือผมรีช้าไปวะ ขยัน drop เก่งไอ้เหี้ย drop เก่งเย็ดแม่ drop เก่ง กูไม่เอาเลยไอ้เหี้ย มาไอสัตว์มา กูฝึก reset ดิอะ ไอ้เหี้ยมาเมาเร็วดิอะ เมาเร็ว เล่นเมาเร็วนะครับแต่ตอนยิงผมจะยิงไม่ค่อยแม่นอะ เล็งไม่ค่อยโดนปกติผมเล่นเมาช้า แต่ก่อนก็เมาเร็วแหละแต่พอหลังๆผมปรับเป็นเล่นเมาช้าพับจีครับทุกคน ยิวทุกคนมาผมตัดสินใจละผมไม่ลองฝึกละทุกคนแต่มันน่าจะเป็นแบบ reset ช่วยอยู่แหละแต่ผมพอแล้วนะ <laughs> ผมพอนะกูแม่งไก่สนามมากเลยผมจะเอา step ที่ผมเล่นปกติละคิดว่าเป็นคิดซะว่าเล่นแนวเกาะเหล็กกลแล้วกันนะครับผมจะไม่ reset ละนะครับแต่ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าเพราะว่า มันไม่มีบังเกอร์ไงแต่ถ้าที่ผมเคยเล่นโคม่าถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้า reset เนี่ยคือมันทำให้แบบให้เลือด ให้กลับมาเต็มมาแบบว่าแบบเหมือนทำให้มันถึกขึ้นอ่ะ เหมือนแบบว่าเซตมันถึกอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าเราไม่ reset เนี่ยเซตมันก็จะแบบกลายเป็นเซตกากอะไรเงี้ยทุกคน นะถ้าผมจำไม่ผิด เอาเนี้ยกูค้างแล้วฮัลโหลเครียดเลยกูนี่เครียดเลยตอนเนี้ย ไม่เอาดิ ฮัลโหล หลุดทุกคนเข้าเกมใหม่แป๊บนึงนะครับ ผม ไม่หายใจกูจะลองวัดหนึ่งหนึ่งที่ว่าแบบ กูจะฆ่าใครได้หรือเปล่านะ ขอสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อ้าวอย่าบอกว่าเซิร์ฟรีแล้วเซิร์ฟรีผมก็คงต้องขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่ากูก็ทรมานมาพอสมควรแล้วมึงก็แดกเสร็จกูไปแล้วนะกิจกรรมแจกของ โอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟ AdaindZ ก็ ผมก็ไม่กล้าพูดเป็นแนวที่แปลกนะครับผมเป็นแนว V2 สมัยเก่าอะก็สรุปก็คือไม่ใช่โคม่าแหละก็คือแนว V2 นะครับก็แต่ผมเอาตรงกูไม่รู้จักนะครับเพราะว่าสมัยนั้นคือผม อย่างที่บอกไปสมัยก่อนผมไม่ได้เซิร์ฟเถื่อนเลยเล่นแต่เซิร์ฟแท้นะครับผมแล้วก็รู้จักบางเซิร์ฟไม่กี่เซิร์ฟนั่นแหละครับเพราะงั้นแล้วคือก็ผมไม่รู้ก็ขออภัยด้วยจริงๆเพราะงั้นแล้วคือถ้าใครชอบแนวประมาณนี้คิดถึงแนวประมาณนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ V2 ก็มาเล่นกันได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์กลุ่มเซิร์ฟ AdaindZ ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามตามกูมาเนี่ยรับโปรโมชั่น1,000ฟรีย้ำมึงได้กันคนละ4เซตกูมึงดูกูได้แค่2เซต มันน่าน้อยใจมันเศร้าใจมันเจ็บมันเจ็บในใจเจ็บที่ลิ้น นะครับพอแล้วตามผมมาได้ของโคตรเยอะเล่นฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ถ้าใครจะมาลองแนวนี้หรือว่าแบบเคยเล่นแนวอย่างนี้มาก่อน นะฮะก็รีบมาตอนนี้เลยเพราะว่าตามมาเนี่ยได้ของทุกคนแล้วไม่ต้องเสียตังค์เติมด้วยนะครับทุกคนโอเคพอแล้วคลิปนี้ขอจากไปวันนี้ขอบคุณที่ดูจบครับ ขอบคุณครับ